สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมา แจ้งข่าวนะครับว่าคอมของผมเนี่ยนะครับคอม Fzx Gamer เนี่ยตอนนี้นะครับผมมีปัญหานะครับก็คือ ผมรีบเข้าประเด็นเลยนะว่าคอมมันเปิดติดนะครับ แต่จอกับเมาส์คีย์บอร์ดต่างๆเนี่ยมันไม่ติดนะครับ ซึ่ง ผมก็ ไม่รู้จะทำยังไงดีแล้ว เพราะว่าผมก็ลองแบบนำแรมออกมาแล้วก็เนี่ยขัดกับไอเนี่ยนะครับเอามาถูๆกับยางลบนะครับ ซึ่งผมก็ลองแล้วนะครับ แต่มันยังไม่ได้นะครับ ก็อันนี้ก็น่าจะต้องส่งไปให้ร้านหรือว่าที่เขาต้องซ่อมนะครับ ทุกคนผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องคอมด้วยนะครับ หรือว่าใครที่มี ความรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องคอมนะครับคอมเมนต์ให้ความรู้กันได้นะครับ ใต้คลิปนะ ทุกคนคือเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ คือมันไม่ติดจริงๆนะครับ ทุกคนผมก็ลองมาหลายรอบแล้วนะครับ นี่ อ่ะคือคลิปนี้เนี่ยจะมาแค่ อ่า อธิบายว่าเออผมอาจจะไม่ได้ลงคลิป อ่าไม่ไม่การันตีว่ากี่วันนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคอมจะเสร็จตอนไหนนะ แล้วก็ นั่นแหละทุกคน แหมโคตรเสียดายเลยวันนี้คือแบบ ต้องเล่าเหตุการณ์นี้ก่อนว่าผมเนี่ยนั่งนั่งเล่นคอมอยู่ใช่ไหมเออแล้วแบบไฟมันดับครับทุกคนก็คือไฟมันตกนะ ซึ่งไอเหตุการณ์ไฟตกเนี่ยแม่งแบบ คือมันมีมาหลายหลายครั้งมากแล้วครับ ทุกคนก็คือแบบโอ้ผมก็แบบ เริ่มใจไม่ค่อยดีอะเวลาไฟตกนะครับ ทุกคนหลายๆคนก็น่าจะเป็นเหมือนกันแหละนะ เนี่ยเห็นไหมคอมมันติดนะครับ แต่ว่าจอมันไม่ติดนะเมาส์คีย์บอร์ดก็ไม่ติดด้วยนะครับ เงียบทุกอย่างนะ ผมก็ลองแล้วลองถอดแรมมาแล้วก็มาขัดดูแล้วก็ไม่ได้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่านี่ให้ดูสภาพคอมนะครับ อาจจะดูแบบเละเละเทะหน่อยก็คือผมไม่ค่อยได้แบบทำความสะอาดด้วยนะครับ แล้วก็ยอมรับเลยว่าใช้งานหลายชั่วโมง ซึ่ง มันอาจจะต้องถึงเวลาที่เราต้องพาคอมไป ร้านซ่อมบ้างนะครับ เออ ก็ อะไรต่อดีล่ะ ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ทุกคน คลิปก็อาจจะไม่ได้ตัดอะไรหรอกเนี่ยจะลงคลิปแบบเรียวๆเลยนะครับ คืออยากจะแจ้งให้ท่านผู้ชมทราบว่าเออผมอาจจะไม่ได้ลงคลิป ไม่ไม่มั่นใจว่ากี่วันนะครับ แต่ก็จะรีบให้เร็วที่สุดแล้วกันนะครับ ทุกคน ก็ใครมีความรู้ดีๆ เกี่ยวกับคอมที่แบบว่า อ่าใครเคยไปมีปัญหาแบบเนี้ยนะครับเออเคยมีประสบการณ์เนี่ยก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับเผื่อเป็นความรู้ให้กับหลายๆคนหรือให้ผมด้วยที่ไม่รู้นะครับ เออเนี่ยครับคอมก็ไม่ติด นะผมก็ลองมาหลายครั้งแล้วนะครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงดีแล้วเนาะคลิปนี้ก็ <laughs> โคตรเศร้า นะเออมีงานมีอะไรอยู่ในเครื่องว่าจะตัดลงสักหน่อย แต่ก็เรียบร้อยครับนะไปซะแล้วครับคอม Fzx Gamer <laughs> โอเคครับ ก็ขอบคุณคนดูที่มาดูกันนะครับผม คลิปนี้ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่อธิบายสำหรับหลายคนว่าอาจจะถามว่าผมหายไปไหน นะ ไม่รู้ว่ากี่วันแหละนะครับ แต่ก็จะพยายามกลับมาให้เร็วที่สุดแล้วกันนะครับทุก